แม่กำลังสิเอาข้าวให้หมานี่ หุงข้าวให้หมาโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดนาให้หมากินข้าว ข้าวเจ้าจ้า นี่แต่ละคาบจ้ะ ใส่ซอสให้มันจักหน่อยก่อน ใส่ซอสพร้อมพี่น้อง ใส่ซอสพร้อมเรียบร้อย เอาข้าวให้ลูกน้องก่อนพี่น้อง ข้าวกับตับ เช้าละสี่ไม้ มันสี่โต เช้าละสี่ไม้ คันมื้อใดมีโครงนำก็ได้สามไม้ โครงมันไม้ใหญ่เนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้แม่แอ๋วเฮ็ดเองเนี่ย มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ไปหาซื้อไก่ในตลาดบ่มีเลย ไก่ย่าง สงสัยเขาบ่มีถ่านมั้งเขาเลยบ่ย่าง แม่เลยไปซื้อมาโลหนึ่งเนี่ย แล้วมาเฮ็ดเองมื้อมันสิกินดีบ่ แม่ก็ว่าเจ้าของปรุงแซ่บอยู่แล้วว่าหมัก <laughs> แล้วลูกน้องสิกินดีบ่ ไปค่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่งมันสิกินบ่ อะบิวตี้บิวตี้ อะบิวตี้ฟูอะ บิวตี้กับฟูกินลูกอะกิน ดอกอะ อะโชคอะกิน กินลูกกิน ไอ้นี่ไอ้สองตัวกินหลายๆลูกกินหลายๆมึงย่าเสียท้ายคลิป ไอ้ล่ะกินซะลูกกินซะ โอ้ย ฮอตซี่ตัวพี่น้องเอ้ยค่าอาหารหมาเปียง เปลืองอยู่เลยค่ะนี่ มันกินแจ่วบ่เป็นคือคนเนาะ ค่าอาหารหมาแมวนี่เดือนหนึ่งมันเท่าไหร่วะ <laughs> มื้อละหกสิบถึงแปดสิบบาทนะพี่น้อง อาหารเสริมให้มันอีก ลูกชิ้นย่างยามเว้น ลูกชิ้นย่างหน้าวัดโอ้ย แซ่บบ่ลูก มึงยายสินั่งอูอึบโอ้ยนั่งอูก่อนนะ นั่งอูเบิ่งบักหลา บักหลาก็ยีหลากิน อ่ะฟูครับฟูครับ เฮ้ยสุดหล่อของยาย โน่นไอ้สองตัวนั้นเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ ไอ้สองตัวกินเกลี้ยงแล้ว บิวตี้นี่ท้องบ่น้อบิวตี้นี่ แม่ว่ามันมันทับกันแล้วล่ะแม่ บิวตี้อีหล่าท้องบ่แม่สิพาไปหาหมอเด้เนี่ยคันท้อง คันท้องแม่สิพาไปหาหมอเด้เนี่ย แซ่บบ่ฟู ฟูครับอร่อยไหมครับ หลากินเก่งเนี่ยผู้บ่าว ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อยกินเก่งติลูก มีดอกมันเล่มมันบ่อิ่มเท่าใดวะดอกมันบ่อิ่มติดอก ฮะ อีดอกมันบ่อิ่มติ กินนะลูกอร่อยปะลูกอร่อยปะ โอ้ยเวลากินบ่เหลือเลยเวลามักตับติลูก ฟูกับบิวตี้อู้ฟูกับบิวตี้ชอบตับใช่ไหม กินเกลี้ยงเลย กินเกลี้ยงเลยบักลา บักลากินเกลี้ยงเลย